สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ตู้มืดหมดแล้วนะครับ ตู้ยำรวมแสงมืดที่เกมไม่เคยทำมาก่อนนะ ก็ไปหมดเรียบร้อยครับมาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะ ว่าหลังตู้โคตรแสงโคตรมืดนะครับ จบไปแล้วนะครับ สภาพทีมเป็นยังไงบ้างส่วนเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะวันเสาร์ตอนเย็นครับก็เดี๋ยวมา stream พูดคุยกันนะน่าจะส่องทีมด้วยนะครับเพราะว่าก็อัปเดตก่อนเข้าสู่รอบโคลาโบครับส่วนโคลาโบเดี๋ยวคุยกันอ่ะคลิปนี้อุ่นเครื่องกันเบาๆนะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยอ่าน่าจะคุยกันเต็มๆนะครับทั้งในคลิปแล้วก็ stream นะเพราะว่าณวันนี้ครับข่าวโคลาโบเงียบกริบเลยครับ creator นะครับหันหน้ามองกันเลยครับว่าใครได้ไปนะครับก็ตอนนี้ไล่ถามกันแล้วนะครับผมก็แบบนึกว่าลุงไปลุงก็นึกว่าผมไปผมก็นึกว่าคนนั้นไปคนนี้ไปถามไปถามมาปรากฏว่าไม่ได้มีใครไปเลยนะครับยังรอคำตอบอยู่นะครับว่าไม่มีคำใบ้โคลาโบในรอบนี้หรือเปล่าและต่อต่อไปจะไม่มีต่อไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอย่างที่บอกนะครับว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ตึงมากน่าจะเป็นปีที่คาดเดาข้อมูลอะไรหลายอย่างไม่ได้นะครับอ่าความตึงในเกมนะตู้กาชาเกลือมากขึ้นนะครับเน้นขายนู่นนี่นั่น hard ทรง hard sell มากขึ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะเป็นปีที่ผมคาดเดาว่าเฮ้ยทิศทางน่าจะเป็นในทิศทางนี้นะเออนะครับอ่ะก็คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับอ่าส่วนใครยังไม่ได้จัดแพ็คอ่าเดือนนี้นะอยากเปิดเกียร์อยู่นะครับอยากจัดแพ็คหรือจะเติมทุนไปโคลาโบครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน เอ ซี เค นะแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมก็รีบไปจัดนะอ่าที่ร้านนะครับก็เป็นร้านที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะนะครับสนใจไปจัดกันได้ที่ร้าน ACK นะครับ อ่ะคำใบ้โคลาโบนะครับคือวันนี้มันเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับโดยปกตินะครับเวลาที่เขา จ้าง creator ไปออกไลฟ์เนี่ยส่วนใหญ่จะไลฟ์กันในวัน พุธนะครับกับวันศุกร์อ่าบางทีก็จะมีอังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพุธนะครับไม่ก็พฤหัสไม่ก็ศุกร์สามวันนี้ครับปรากฏว่าพุธพฤหัสศุกร์เงียบกริบเลยนะครับไม่มีข่าวสารเลยเลยครับแล้วมันมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับจริงๆเนี่ยใบ้จากทางไทยน่าจะต้องมาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดข้ามไปถึงอังคารหรือพุธหน้าเนี่ยมันจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบแปดแล้วอะซึ่งยี่สิบแปดมันอาจจะตรงกับใบ้ของทางญี่ปุ่นแล้วนะครับอ่ะซึ่งใบ้ของทางญี่ปุ่น ผมก็ไม่รู้แล้วว่าญี่ปุ่นจะยังทำคำใบ้เหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าทุกรอบเนี่ยหลังๆที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าสมัยก่อนผมทำเนี่ยคำใบ้โคโบกับทางฝั่งไทยเนี่ยญี่ปุ่นไม่รู้ญี่ปุ่นไม่เคยรู้เลยเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานครับแล้วเขาก็เล่นด้วยขอเล่นด้วยซึ่งเขาก็ส่วนใหญ่จะทำประมาณสามวันสุดท้ายก่อนจบรอบซึ่งรอบนี้มันจบสามสิบเอ็ดอ่าโดยปกติเนี่ย สองสามวันสุดท้ายนะครับก็อาจจะเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบฉะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมาช่วงนั้นแต่ว่าผมบอกก่อนนะปีนี้ผมไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเขาจะยังทำอยู่ไหมซึ่งถ้าเกิดทำยี่สิบแปดญี่ปุ่นก็น่าจะทำ spoil แล้วอ่าขึ้นอยู่กับว่าจะ spoil เป็นวิดีโอเป็นภาพเงาเป็นอะไรก็ตามนะ step เขามีหลากหลายแบบมากอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามจะมีเพียงแค่บางรอบเท่านั้นเนี่ยที่เขาทำคำใบ้แบบยาวเลยห้าวันอ่าซึ่งไม่ค่อยเห็นละส่วนใหญ่จะแบบ สองสาม วันก็จบปึ้งนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ของทางไทยไม่มีข่าวอะไรเลยครับบอกเลยครับว่าเงียบกริบแบบนี้มีความน่าสงสัยสูงมากจริงๆเนี่ยอย่างน้อยคำใบ้ของในไลฟ์ก็น่าจะมีนะปรากฏว่า <laughs> ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาอุ่นเครื่องกันเบาๆแล้วกันนะว่าแบบเฮ้ยกุมภาพันธ์นะครับโดยปกติเนี่ยค่อนข้างจะดังอ่ะเดี๋ยวไปไล่ย้อนอดีตกันสักนิดหนึ่งเพราะว่า เกมนะครับมีนาคมก็ครบรอบสิบเอ็ดปีเกม LINE Rangers แล้วนะครับซึ่งก็ ด้วยความที่ว่าเกมเดินทางมายาวนานบางคนอาจจะแบบว่าเล่นเกมตั้งแต่เปิดใหม่ๆบางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นครับอาจจะไม่รู้ในเรื่องของโคลาโบอาจเน้นไปโคลาโบก่อนนะครับแล้วก็เน้นไปที่ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ คือในยุคแรกๆเนี่ยหลายคนที่เล่นกันมานานเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยรำลึกถึงอยู่เหมือนกันนะอยากจะให้นะครับการ collab เนี่ยเกิดขึ้นกับ หลากหลายวงการอ่าเพราะว่าสมัยแรกๆเนี่ยโอ้โหมาหมดครับ เกมหนังอนิเมะรถยนต์ก็มีครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยย้อนหลังสักแบบไม่กี่ปีนะครับก็จะแบบมีแต่อนิเมะแบบล้วนๆและขนาดค่ายเกมนี่คือก็เงียบกริบไปหมดแล้วเดี๋ยวไปย้อนอดีตกันดูสักนิดหนึ่งนะครับคือในยุคแรกๆนะครับเกมเปิดใหม่ๆนะเกมเปิด นับมีนาคมเป็นเดือนครบรอบปีนะครับปีห้าเจ็ดเกมเปิดนะครับแล้วก็จะมีการ collab อ่าการ collab ก็คือเป็นการดึงตัวละครนะครับอย่างนี้นะ collab กับ สถานีรถไฟของญี่ปุ่นก็มาเป็นตัวแจกอ่าเขามีโปรเจกต์ของเขานะครับในกลุ่มประเทศหลักๆตอนนั้นน่ะจะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันเป็นส่วนใหญ่เลยนะซึ่งอันนี้เป็นของอ่าไต้หวันนะครับเป่าฮื้อเนี่ยเป็นตัวละครแรกนะที่ถือว่าเป็นการ collab อ่ากับละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับแล้วก็มาเป็นตัวแจกอ่าสมัยนั้นเป็นสาย splash นะคือเอามาช่วยทั้ง พี วี พี นะครับทั้งเอามาเล่นด่านค่อนข้างเก่งมากคือคนก็นึกถึงสมัยนั้นนะแต่ว่าต้องเข้าใจนะเกมเปิดใหม่ๆต้องคิดดูว่ามันจะไม่เหมือนเกมเปิดมานานแล้วนะเกมเปิดใหม่ๆเกมจะค่อนข้างป่านะครับค่อนข้างจะดึงคนนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เป็นนายสถานี อ่า collab กับ รถไฟญี่ปุ่นอ่าโนรุลุนกับนายสถานีนะนะครับส่วนอันนี้เป็น collab กับ โตโยต้ายาริสเออสมัยนั้นอย่างที่บอกนะครับว่ามาแบบนี้นะครับอ่าตัวบราวน์เนี่ยจะเป็นตัวแจกนะครับอ่าตัวบราวน์ยาริสเราก็จะเรียกกันบราวน์ยาริสนะครับเป็นตัวแจกนะครับส่วน โคนี่จะเป็นตัวในตู้กาชานะครับแล้วก็มี collab กับ Angry Bird อ่า Angry Bird นี่ถือว่าเป็นเกมไหมนะครับ Angry Bird ชักนี่เป็นตัวแจกนะส่วนตัวในตู้กาชาจะเป็นตัว อ่าเลสนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้เป็นตัวในตู้กาชานะอ่ะซึ่งอันนี้ ไอ ดี นี้ผมเป็น ไอ ดี สามเล่นไม่ทันนะ ไอ ดี สามผมเพิ่งมาเล่นตอนโคลาโบกิริวนะครับอันนี้นะครับตัว Angry Red เป็นตัวในตู้กาชาซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ ผมเข้าใจว่าตัวนี้เป็นสาย splash นะอ่ะเป็นสายว่องไวเหรอสมัยนั้นจะเป็นสายความเร็วนะอ่ะผมไม่แน่ใจมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วผมเข้าใจว่าเลสเป็นสายเอ่อสาย splash มาโดยตลอดนะครับเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยสาย splash จะเป็นตัวที่โหดมากๆอ่ะเฟยหงครับเหมือนกันครับเฟยหงเนี่ยมาจากซีรีส์ละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะจะมีหลายตัวมากอันนี้ก็คือเป็นของทางไต้หวันคืออย่างที่บอกครับสมัยนั้นเนี่ยอ่า เขาค่อนข้างจะ อวยไปทางญี่ปุ่นกับไต้หวันตัวเยอะอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เป็นเกมแล้ว Monster Hunter นะครับแล้วก็มาเป็นตัวแจกอันนี้เพื่อนๆก็คิดถึงอยู่เหมือนกันว่าแบบโหสมัยนั้นเนี่ยมีตัวดีนะคือเป็นแบบตัวโหดเลยแหละใช้คำว่าเป็นตัวโหดนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันมีในตู้กาชาไหมผมจำได้ว่ามันเป็นตัวนี้เป็นตัวแจกแล้วเราก็ปั้นกันหรือว่าตัวนี้ตัวในตู้กาชาในร่างนี้อ่ะผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะใครจำได้มาบอกหน่อยแต่ผมจำได้ว่าตัวนี้เป็นตัวแจก แล้วใครเล่นทันก็จะมีหมดนะครับ อ่านะครับอ่ะไล่มาครับอ่ะก็จะมีอนิมงอนิเมะครับมาเรื่อยๆครับอันนี้เหมือนกัน ละครหุ่นกระบอกไต้หวันชูก็คือเป่าหือตัวเมื่อกี้ตัวเดียวกันนะแล้วก็มาเป็นตัวแจกอ่ะส่วนไอตัวมันขาวดำฝงซื่อเหินนะครับก็มาเป็นตัวในตู้กาชานะครับอ่าสมัยนั้นนี่คือโหดมากครับระเบิด skill ระเบิดอะไรสักอย่างอ่ะ นี่ระเบิดครับมันโหดมากนะครับอ่านะอนิเมะหลายคนคิดถึงนะครับอนิเมะเก่าๆเนี่ย เอ่อมันยังไม่มีแม้กระทั่งร่าง ultra ร่าง hyper เลยนะเราก็คิดถึงกันอยู่เหมือนกันครับว่าเฮ้ยเคนชิโร่อย่างนี้ครับอ่าโคนันนะโคนันยังไม่มี hyper ยังไม่มีเก้าดาวครับเอากลับมาไหมนะครับ อ่า แขนกลคนแปรธาตุอย่างนี้เออหลายคนคิดถึงนะครับสมัยนี้โคลาโบนี้แบบว่ามาตึงๆมากๆนะครับอ่ะจนมาถึงนะครับอ่ะอย่างนี้แบทแมนเลโก้ก็เคยมี collab เอามาเป็นตัวแจกนี่เกม Street Fighter สมัยนั้นคืออย่างที่บอกนะครับว่า อ่าประเภทค่อนข้างจะหลากหลายนะครับอันนี้ก็เป็นเกมเหมือนกันเกม Capcom อ่าเกมนี่คือจะตีกันอยู่เหมือนกันนะเกมกับ Capcom กับ Saga นะถือว่าเป็นคู่แข่งกันเขาก็ดึงมา collab หมดเลยนะครับอ่ะจนสุดท้ายครับ อันนี้ก็เกมเหมือนกันนะเกมจาก Capcom นะเมกาแมนหรือล็อกแมนนั่นเองครับจนมาถึงตอนนี้นะครับเป็นปีหกหนึ่งนะเป็นปีที่เกม Ranger นะครับ collab แบบค่อนข้างจะเป็นทางการแล้วเพราะว่าก่อนปีหกหนึ่งเนี่ยจะไม่ชัดเจนเลยมาแจกฟรีบ้างนะครับมาร่วมพิเศษบ้างนะครับอ่ามาขายในตู้กาชาเดือนเดือนต่อเดือนก็มีเดือนเว้นสามเดือนเดือนเว้นสี่เดือนมีหมดนะครับจนมาในปีหกหนึ่งเนี่ยโคลาโบเขามาต่อเนื่องแบบเดือนเว้นเดือนลากยาวมาจนถึงปัจจุบันนะเรียกได้ว่ามี step การทำงานที่แบบชัดเจนมากแต่ส่วนการดีลผมบอกไปแล้วครับส่วนใหญ่เขาจะดีลล่วงหน้ากันหลายเดือนมากๆบางทีสี่เดือนหกเดือนครับดีลมาเพื่อที่จะเตรียมมาต่อ collabo อยู่เรื่อยๆครับหรือบางเรื่องก็แบบโหดีลแบบใหม่เอี่ยมก็มีเหมือนกันนะอ่ะซึ่งเซย่าครับเป็น collab กับชูเอชะครั้งแรกแต่ตอนนั้นเนี่ยมาในนามของโทเอแอนิเมชันเหมือนกับดิจิมอนนะดิจิมอนล่าสุดก็เป็นชูเอชะเหมือนกันแต่ว่ามาในนามของโทเอแอนิเมชันไม่เหมือนคุณกินนะกินทามะนี่คือมาแบบโดยชูเอชะแบบเต็มเต็มเลยเต็มใบเลยนะก็เลยรอรอดูนะครับนะว่า collabo ปีนี้จะไหลมาเทมาจากชูเอชะไหมอ่ะซึ่งเซย่าถือว่าดังมากนะจริงๆในยุคนั้นนะครับถือว่าดังมากก็เอามา collab นะครับในเดือนกุมภาปีหกหนึ่งอ่ะเห็นไหมว่ากุมภาเนี่ยค่อนข้างจะดังนะครับ อ่านะครับจนมาถึงปี หกสองกุมภาพันธ์ปีหกสองเนี่ยอดีตนะผมเริ่มเล่นตอนนี้โคราโบนี้ครับเป็นเกมเป็นเกมของเซกาอย่างที่บอกเกมนี่แคปคอมกับเซกาเป็นคู่แข่งนะเขาก็ดึงมา collab นะครับอ่าคิริวเนี่ยถือว่าก็เป็นเกมดังเกมหนึ่งนะของค่ายเซกาของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นจะค่อนข้างดังในเกมนี้ครับก็ถือว่าดังอยู่เหมือนกันนะ อ่านะหลังจากนั้นก็ เอ่อจะเริ่มเทมาทางอนิเมะซะเยอะแล้ว อ่าก็จะยังเป็นอนิเมะแล้วก็เกมเนี่ยเหมือน collab อันนี้จะเป็น collab สุดท้ายแล้วที่เป็น collab กับเกมแล้วก็คือซากุระวอเป็นเกมจากค่ายเซกาเช่นเดียวกันแล้วก็ดูนะตกในเดือนกุมภาเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนล็อกเหมือนตั้งใจนะครับก็เหมือนกันนะครับความดังก็น่าจะประมาณกับเอ่อคิริวมั้งเกมยากุซ่าครับอันนี้ซากุระวอเอ่อซากุระวอนี่เท่าเท่าที่จำได้เหมือนจะดังกว่าด้วยนะมันอันนี้คือหมายถึงวงการของเกมของเขานะครับก็มา collab อ่ะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเกมไม่มีอีกแล้วจะเป็นอนิเมะลากยาวเลยนะตั้งแต่ปีหกสาม หกสามไล่มาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอนิเมะหมดแล้วนะครับ นี่เจ็ดบาปตึงๆครับ สลามหนึ่งนี่ตึงๆทั้งนั้นเลยครับจนมาถึงปีหกสี่กุมภาพันธ์ปีหกสี่ Attack on Titan อย่างดังเลยครับตอนนี้ผมทำคำใบ้กับทางไทยครั้งแรกเลยนะครับซึ่งญี่ปุ่นไม่รู้ครับตอนนั้นก็ใบ้มั่วกันยับเลยนะเพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะครับก็ทางไทยเนี่ยเหมือนเขาจะใบ้ตอนเที่ยงคืนโหสมัยนั้นเนี่ยเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนครับเหมือนเขาใบ้ว่าสูงสูง สูงสูงอะไรสักอย่างประมาณนี้ส่วนผมนี่ใบ้เละเทะเลยเพราะว่าครั้งแรกกลัวมากๆก็ใบ้ว่าไม่ดังบ้างนู่นนี่นั่นครับสุดท้ายเป็นไททันนะ อ่าเรื่องนี้มีเพื่อนถามมา มีเพื่อนถามเข้ามา สองสามคนนะครับว่าผมเคยพูดว่าวันพีซน่ะอ่าดึงมาไม่ได้สักทีนึง เพราะว่ามันดังแล้วก็มันแพงนะครับ ส่วนไททันเขาถามว่าไม่ดังหรอ ไม่แพงหรอ ก็ต้องตอบว่าดังมากแล้วก็แพง แต่ว่าตอนไททันรอบแรกเนี่ย ราคาจะยังไม่ถึงวันพีซจะเรียกว่าห่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ความดังผมไม่ไม่เปรียบเทียบแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าดังมากแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะ รู้จักอ่าประมาณนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องของการดีล collabo เนี่ยมันจะมีเรื่องของ อ่า connection รู้จักกันไหมคุยกันได้ไหมเอามาแลกเปลี่ยนกับทางไลน์นู่นนี่นั่นครับก็อาจจะดึงมาได้ หรือว่าต้นทางเขาไม่ต้องการให้มีการ collab หรือเลือก collab มันก็เลยอาจจะมายาก ฉะนั้นบางเรื่องอาจจะไม่ได้แพงนะ อาจจะมาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้นิยมการ collab หรือแบบไม่ปล่อย collab หรือ collab ปีละครั้งอ่ะประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นรายละเอียดอ่ะไททันก็ถือว่าดังนะครับ อ่าแล้วก็เป็นเมะนะ ปีนั้นเมะก็แบบดังไม่ดังปนๆกันไปแต่หลังๆเนี่ยเริ่มจะค่อนข้างตึงนะอ่ะจนมาถึงปี หกสี่ นะครับ ยาชาฮิเมะอ่านะครับต้นฉบับก็มาจากอินุยาชานั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคลูกครับ ก็ถือว่ามีความดังนะก็มีการโปรโมทของทางญี่ปุ่น รอบเนี้ยลงนิตยสารของทางญี่ปุ่นเลย เรารู้ล่วงหน้าเลยครับว่าเป็นโคโรโบยาชาฮิเมะครับอ่ะซึ่งจุดสนใจนะ กุมภาปี หกห้า เป็นเพิ่มแร่พันธุ์ อ่านะครับ แล้วก็ไหลต่อๆมาครับ มาจนถึงปี หกหก อ่าสลามสองดังนะดังนะดังในกลุ่มของเขานะครับ ก็เป็นเพิ่มแร่พันธุ์นะครับ มีมีหกเจ็ดเนี่ยที่ไม่ใช่เพิ่มแร่พันธุ์ผมเลยคิดว่าเฮ้ยกุมภาปีนี้ จะเป็นเพิ่มแร่พันธุ์ไหมเพราะว่าความสามารถต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์เนี่ยยังไม่ได้คลอดออกมาออกมาแล้วนะออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพิ่มแร่พันธุ์ต้องตึงก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะซึ่งอย่างเงี้ย ตอนริมรู้มาริมรู้สองคนบ่นยับเลยนะครับว่าพี่ผมว่ามันดังมากผมชอบมากแต่ว่า Ranger ดูไม่เก่งผมใช้คำว่ามันไม่เก่งเท่าที่คิดแล้วกันผมใช้คำว่ามันเป็นตัวเก่งพื้นฐานแบบอยู่ที่พื้นเลยเออครับก็ขายเกียร์เหมือนกันปีนี้นะกุมภาพันธ์รอบขายเกียร์หรือเปล่าหรือจะขายทั้ง Ranger ทั้งเกียร์รอติดตามแล้วกันนะเออนะครับแอบกลัวอยู่เหมือนกันครับว่าแบบ Ranger จะมาไม่เก่งไหม อ่าส่วนอันนี้ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะนะแม้ว่าเนื้อหาจะเป็นเกมนะเออนะครับโอเวอร์ลอดนะก็ยังถือว่าเป็นอนิเมะใช่ไหมไม่ใช่เป็นเกมนะเพราะว่าตั้งแต่ซากุระวอลคือไม่ได้แบบเป็นเกมโดยตรง ลากยาวเลยนะครับเป็นอนิเมะอย่างเดียวซึ่งซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะแบบคุยง่ายไหมหรือแบบชัดเจนยังมีเนื้อเรื่องมีเรื่องอีกเยอะไหมก็เลยแบบว่า เป็นอนิเมะหมดแล้วสมัยนี้อ่ะว่าแบบนั้นนะครับ อาโซนมาปีหกเจ็ดอ่าล่าสุดนะกุมภานะครับก็ฟรีเลนนะฟรีเลนนี่ถือว่าดังนะถือว่าเขาเป็นเรื่องที่ ได้รับรางวัลค่อนข้างจะเยอะโดยความที่ว่าด้วยเนื้อหานะถ้าเปรียบเทียบก็คือได้รางวัลออสการ์ เป็นแบบแนวอินดี้อะไรประมาณนี้ก็เลยได้ว่าเป็นดังในทางของเขานะซึ่งจริงๆญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาก็ยังให้ว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่เรตติ้งดังเฉพาะกลุ่มอ่าแต่บางคนบอกว่าพี่ดังระดับโลกนะอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดังนะฟรีเลนนะฉะนั้นเนี่ยกุมภาพันธ์ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นโคลาโบที่ค่อนข้างจะดังได้อยู่นะครับแล้วส่วน คำใบ้นะครับทำไมถึงไม่มีไม่รู้จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะยังรอคำตอบอยู่นะครับก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะฉะนั้นนะคิดว่านะใบ้ของทางไทยไม่น่าจะมีแล้วรอบนี้เพราะว่าด้วยเวลาไม่ได้แล้วตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะดึงคนนอกมาไลฟ์แทนหรือเปล่านะครับซึ่งดูเวลาแล้วก็ไม่น่าจะได้เพราะส่วนใหญ่เขาจะว่างกันในวันพุธพฤหัสศุกร์ประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดไปถึงสัปดาห์หน้ามันจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวรอติดตามดูกันไม่น่าจะเป็นใบจากคนนอกไหมอ่านะซึ่งใบจากคนนอกอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าอ่าบางทีก็จะดึงคนดังมานะครับเขาจะดึงผู้เล่นนะครับที่อ่ารู้จักจาก อินฟลูเอนเซอร์คนนี้หรือเป็นคนดังคนนี้เขาจะดึงเข้ามาได้นะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็จะไม่ได้เรื่องของความรู้ในเกมมันก็จะแบบว่าเป็นเป็นแล้วแต่มุมมองนะแต่ส่วนใหญ่เวลาเขาดึงมาแบบนี้เขาก็จะต้องดึงคนที่ อ่าเป็น creator เป็นคนหนึ่งเพื่อที่จะมาช่วยให้ให้ความรู้ในเกมอ่าส่วนว่าส่วนคนที่แบบดึงคนนอกมาก็ดึงมาเป็นแบบในแนวคนดังเออแต่ว่าที่ถามตอนนี้ไม่มีใครได้ไปสักคนหนึ่งเลยก็เลยคิดว่าเฮ้ยใบ้จากทางไทยไม่มีแล้วหรือเปล่านะเออฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเรียกได้ว่าคลิปนี้ก็มาอุ่นเครื่องเบาๆครับกับเรื่องของโคลาโบครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปย้อนดูสถิตินิดนึงนะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างเวลาเขาดึงเนี่ยเขาดึงมาจากทางไหนน่าจะมีเรื่องอะไรได้บ้างก็จะเป็นแนวพูดคุยนะส่วน stream พรุ่งนี้ก็สองทีมอ่าอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะในเรื่องของโคลาโบนะครับอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเออนะครับคิดเห็นยังไงโคลาโบอยากให้เป็นเรื่องอะไรนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนรอบนี้ใบของทางไทยคิดว่าไม่น่ามีแล้วนะอ่านะก็คงจะมาใบ้กันเองซึ่งพอใบ้กันเองต้องบอกก่อนนะว่าใบ้กันเองคือทำมันเองไม่รู้ข้อมูลเราจะ อ้างอิงจากข้อมูลเก่าๆข้อมูลเดิมๆเท่านั้นซึ่งมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ตอนนี้ใครคิดว่าเป็นเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าล่าสุดเขามีแบบสอบถามใช่ไหมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ไปขอเรื่องอะไรกันทั้งเรื่องเก่าและเรื่องใหม่นะคอมเมนต์บอกกันได้ครับเพราะว่าเหมือนในแบบสอบถามเนี่ยเขาจะขอเรื่องเก่าซึ่งอาจจะยังไม่ได้มาในรอบนี้ไหมเออนะครับเพราะว่าเรื่องเก่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาสักกลางปีแล้วก็ปลายปีนะครับส่วนในปีนี้ผมคิดว่าเรื่องเก่าที่เอามา rerun ในภาคใหม่นะต้องใช้คำว่า rerun ในภาคใหม่เนี่ยน่าจะมาสักสองเรื่องได้อ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนใครยังไม่ได้จัดแพ็คนะโค้งสุดท้ายแล้วต้องรีบจัดนะครับจะเติมเปิดเติมตุนครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมมือถือในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน ACK นะแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมก็รีบไปจัดที่ร้าน ACK ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ